สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ กลับมาอยู่กันอีกแล้วนะครับ
ครับ
วันนี้อยู่กับปอนนะครับ ISUZU นครหลวงพระราม2ครับ
นะครับตูนครับISUZUนครหลวงพระราม2เช่นกัน
เดี๋ยววันนี้นะครับก็คือมีลูกค้าขอกันมาเยอะมาก คอมเมนต์บอกมาตั้งแต่คลิปก่อน ว่าเอ้ย4ประตูเปิดตัวใหม่ปี 2024 เนี่ยไม่เห็นเอามารีวิวเลย
ใช่
วันนี้จัดให้สาย 4 ประตูรถครอบครัวรถยกสูงกันบ้าง
ครับ
วันนี้เราอยู่ในรุ่นอะไรครับตูน
เป็น4ประตูยกสูงนะครับเกรด Z นะครับเกียร์ธรรมดา MY 24
พูดถึงเกียร์ธรรมดานี่แสดงว่ามีเกียร์ออโต้ด้วย
มีออโต้ก็มีนะครับ
ราคาก่อนดีกว่าเห็นว่าเป็นรุ่นใหม่นะครับราคารู้สึกปรับขึ้นมา 25,000 ราคาเจ้าคันนี้อยู่เท่าไหร่ครับ
ครับ ใช่ อยู่ที่ 932,000 บาทครับ
932,000 บาท ก็คือจะเป็นราคาสีเทา
ใช่ สีเทาสีบรอนซ์เงินแล้วก็สีดำ
สามสีส่วนอีกสีหนึ่งสีขาวมุก
สามสี อีกสีหนึ่งขาวมุกบวกเพิ่ม 7,000
โอเคก็คือจะเป็นราคาใหม่ละ
ใช่ครับ
เพิ่มมา 25,000 ทีนี้เรามาบอกกันดีกว่าว่าเอ้ย
ครับ
25,000 ที่เพิ่มมาเนี่ยเพิ่มอะไรกันมาบ้าง
เริ่มต้นด้านหน้าก่อนเลย
ครับ
นะครับมากับดีไซน์นี่ฝากระโปรงหน้าใหม่เห็นไหมจะรู้สึกว่ามีเหลี่ยมมีสันมากขึ้น
ดูใหญ่ดูกว้างขึ้น
ดูใหญ่ดูกว้างขึ้นใช่ถูกต้องนะครับกระจังหน้าครับแบบใหม่นะครับเป็น
โอเค
3D Dimension เป็น3ชั้นแล้ว นะครับกระจังหน้าของ
สามชั้น
MY 24 นะครับถัดลงมานะครับนี่เขาจะมีตัวเหมือนรังผึ้ง
ครับ ด้านหน้า
นะครับด้านหน้าเป็นช่องให้อากาศเข้า
เหมือน
ได้ง่ายขึ้นใหญ่ขึ้น
อันนี้เหมือนเปลี่ยนใหม่ไหมครับเดิมทีรู้สึกจะเป็นแบบตรง
เปลี่ยนใหม่ ใช่นี่เปลี่ยนใหม่มาเลยนะครับ
อันนี้ดูมีมิติมากขึ้น
ใช่ใช่
โอเค
นะครับแล้วก็เพิ่มเติมที่ไฟหน้านี่ขาดไม่ได้เลยนะครับไฟหน้าตัวนี้เขาอัปเกรดไฟเลี้ยวเนี่ยเข้ามาอยู่ในโคมเดียวกันเรียบร้อยแล้วด้านล่างนะครับก็เป็นไฟตัดหมอกเป็น
ไฟหน้า
LED เช่นเคยเนาะเกรด Z ขึ้นไป
เหมือนเดิมก็ยังเป็น LED อยู่
เหมือนเดิมนะครับแล้วก็เพิ่มตัวตัวนี้นะครับเป็น
นะครับ
Air Curtain นะครับตัวนี้จะช่วย Aerodynamic นะครับเวลารถเนี่ยขับไปเนี่ยเกิดอาการต้านลมเนาะรถปะทะลมตัวนี้ก็ทำให้รีดลมได้ดีนะครับลมไหลผ่านใช้ช่องนี้
ครับ อ๋อช่วยลดการปะทะ
ใช่ใช่
โอเค
นะครับ
ถัดมาด้านข้างดีกว่าปะ
มาดูด้านข้างกันต่อบ้าง
ด้านหน้าเราว่ากันไปละ
นะครับ
ล้อผมว่าเหมือนล้อแม็กนี่จะเปลี่ยนด้วย
เปลี่ยนลายใหม่เลยนะครับแต่ขนาด18นิ้วเหมือนเดิม
สเปคยาง Bridgestone เหมือนเดิม
ใช่นะครับ
โอเค
265 60นะครับขอบ18นิ้วนะครับเหมือนเดิม
ต่างแค่ลาย
ต่างแค่ลายเปลี่ยนลายใหม่
โอ้ลายนี้อันนี้ก็ดูสวยดูหรูหรามากขึ้น
ใช่ ใช่ครับตัวนี้
โอเคแต่ว่าด้วยความกว้างมิติ dimension ตัวรถคือยังเหมือนเดิมหมดยังไม่ได้เปลี่ยนอะไรในรุ่นเกรด Z
เหมือนเดิมเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมใช่ถูกต้อง
หลักๆรู้สึกจะมีไฟหน้าท้ายแล้วก็เดี๋ยวภายใน
ใช่มีภายใน
เดี๋ยวเราพาดูรอบๆก่อน
ได้
โอเคมา
นะครับ
ด้านหลังกันบ้างดีกว่า
ยกสูงก็มีบันไดอะไรเรียบร้อยมาให้เหมือนเดิม
ต้องบอกว่า ยังเหมือนเดิมเลย
ครับ
ต้องบอกว่าที่เรารีวิวเกรด Z เนี่ยคือคนขอเยอะมากแล้วก็เป็นรุ่นที่ขายค่อนข้างดีเลย
ใช่ ขายดีขายดีตั้งแต่โมเดลเก่าแล้วก็โมเดลใหม่ก็ลูกค้าถามกันมาค่อนข้างเยอะ
โอเคอันนี้ไฟก็คือเปลี่ยนด้วย
เปลี่ยนนะครับเป็น 3ชั้นนะครับเป็น
ที่บอก
Triple Armor ตัวนี้ไฟท้ายของเรา
อ๋อมีชื่อเรียกของเขาด้วย
มีชื่อใช่
เดิมทีเป็น Duosonic ด้านท้ายแต่กันชนคือยังเหมือนเดิม
ใช่ ครับผม เหมือนเดิมกันชนเหมือนเดิม
อ๋อโอเคมีกล้องมองถอยเหมือนเดิม
นะครับ ใช่แล้วก็ในส่วนของกล้องเนี่ยเขาก็อัปเกรดมาให้ด้วยมีเส้น guideline พร้อมกับบอกตำแหน่งองศาของพวงมาลัยอัปเกรดเข้ามาให้
โอเคอันนี้คือภายนอกเปลี่ยนประมาณนี้
ใช่ครับ
ได้งั้นเดี๋ยวไปดูภายในต่อเชิญเลยครับไป
ไป
ตอนนี้ก็คืออยู่ในภายในตัว ไฮแลนเดอร์ เกรด Z
ใช่
เดี๋ยวภายในอ่ะผมว่าดูเหมือนเปลี่ยนค่อนข้างเยอะเลยนะ
ใช่ครับ
ภายนอกคือหลักๆแค่ล้อไฟกระจังใช่ไหมครับ
ถูกต้อง
ภายในที่ผมเห็นตอนแรกเลยผมว่าจอนี่จะเปลี่ยนใหม่ไหม
ใช่จอเนี่ยเขามีขนาดปรับให้ใหญ่ขึ้นนะครับ
เดิมทีรู้สึกจะเป็นจอ7นิ้ว
7 นิ้วตอนนี้เนี่ยได้เป็น8 นิ้วเรียบร้อย
8นิ้ว
ครับแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันก็เพิ่มเข้ามาให้เราด้วย
รู้สึกว่าตัวจอเนี่ยแบ่งเป็น3 ส่วนด้วย
แบ่งเป็น 3ส่วนใช่นะครับ
ดีไซน์ก็คือจะสวยมากขึ้นมีบอกเวลาบอกวันที่แล้วก็โหมดการเชื่อมต่อ
ใช่ ใช่
แล้วก็มีองศาของตัวรถด้วย
องศารถ องศาของล้อด้วยในส่วนนี้
องศานี้ช่วยในเรื่องอะไรบ้างครับ
เวลาเราขับครับบางทีเราจะมองไม่เห็นพื้นถนนเนาะเราองศาตรงนี้คอยจะบอกเราได้ว่าเรารถเราอยู่ในระนาบแบบไหน
อ๋ออุ้ยอันนี้ผมว่าช่วยได้เยอะในการใช้งานจริง
ใช่ใช่ ใช่
แต่ก็ยังมีที่ชาร์จ USB ด้านหน้า
ใช่ครับแล้วก็
ยังมีให้เหมือนเดิม
USB เป็น Type C ให้เรียบร้อย
อ๋ออันนี้เปลี่ยน
เปลี่ยน
เพราะว่าเดิมทีจะเป็นที่ชาร์จ USB ธรรมดา
Type A ธรรมดาใช่ครับ
แล้วก็คอนโซลเป็นหุ้มหนังให้เหมือนเดิมเกรด Z
เหมือนเดิมครับใช่การตกแต่งพิเศษของเขาเนี่ยจะเป็นแบบ
รู้สึก
Miura Design จะสังเกตเห็นที่ตัวคอนโซลหน้าคอนโซลข้างประตูเนี่ยจะมีลูกเล่นมากขึ้น
ปรับใหม่
ปรับใหม่
โอเคเดี๋ยวถัดมาตรงกลางบ้างดีกว่าตรงพวงมาลัยผมเลยเป็นหุ้มหนังเกรด Z ให้มาเหมือนเดิมแต่ว่ารู้สึกแต่ตรงกลางเนี่ยจะเปลี่ยนดีไซน์ใหม่
ตรงกลาง ครับ ใช่ เปลี่ยนดีไซน์ใหม่ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเดิมทีจะเป็นตรงๆอันนี้ดูเหลี่ยมดูมีมิติมากขึ้น
ใช่ ดูเหลี่ยมใช่ดูสปอร์ตมากขึ้น
โอเค
แล้วก็ที่สำคัญที่เรารู้สึกว่าเราเข้ามาในรถแล้วรู้สึกเหมือนมันเปลี่ยนเยอะเนี่ยคือตัวบุหลังคา
อ๋อบุหลังคาเดิมทีจะเป็น สี
ออกสีเบจ
เบจสีสว่าง
ใช่ใช่
ก็จะเลอะเนาะ
ใช่
อันนี้ก็ดูอบอุ่นดูสีดำ
ใช่ครับดูสปอร์ตลงตัวมากยิ่งขึ้นนะเป็นสีดำ
ดูกว้าง โอเค
นะครับ
แล้วก็อันนี้ไฮไลท์เลยผมว่านะน่าจะเป็นตัวเรือนไมล์
ใช่ ใช่
ที่ปรับใหม่เรือนไมล์เนี่ยคือเป็นแบบดิจิตอลละ
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้เรือนไมล์ปรับใหญ่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมด้วยไหมครับ
ใหญ่ขึ้นเยอะเลยจากเดิมเนี่ย 4.2 นิ้วปัจจุบันตอนนี้อัปเกรดเป็น 7 นิ้วแล้วก็ในส่วนของฟังก์ชันต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะดูได้ละเอียดมากยิ่งขึ้นใช่
รู้สึกถ้าตัวหน้าจอ MID ตัวนี้ครับมันเลือกแบบเลือกดีไซน์ได้
ใช่ เปลี่ยนกราฟิกได้2แบบเลยในส่วนนี้นะครับ
ต้องบอกโอ้โหดูเหมือนสปอร์ตมากขึ้น
ใช่ใช่
เรือนไมล์ดูแบบมีมิติให้เลือกได้มากขึ้นด้วย
ใช่ ถูกต้องแล้วก็จะมีดีไซน์ที่ตัวเบาะ
เบาะก็คือจะเป็นเบาะหนังเหมือนเดิม Coolmax แต่รู้สึกจะเปลี่ยนลาย
คูแม็ก เปลี่ยนลายใหม่มีตัวรูระบายอากาศได้ดีขึ้น
ก็คือเบาะหนังนี่ก็คือใส่ตั้งแต่รุ่นเกรด Z
เกรด Z ขึ้นไปใช่ถูกต้อง
ขึ้นไป นะครับโอเคต้องบอกว่าไม่ผิดหวังจริงๆเกรด Z ถ้าใครออกรถไปใช้งานต้องบอกว่าฟังก์ชันพื้นฐานนี่ใส่มาค่อนข้างครบ
ครบ
นะครับเกียร์ออโต้ก็มีเหมือนกัน
มีครับ
ต่างกันตรงไหนบ้างถ้าเป็นเกียร์ออโต้
เกียร์ออโต้ก็คือ เกียร์เนี่ยจะเป็นออโต้6 speed พร้อมกับเกียร์อิเล็กทรอนิกส์สามารถ change เป็นบวกลบที่ตัวคันเกียร์ได้เลย
นอกนั้นเหมือนเดิม
ใช่นอกนั้นก็เหมือนกันใช่ครับถูกต้องครับ
ต่างแค่เกียร์อย่างเดียว โอเคครับก็ประมาณนี้เนาะภายใน
ครับ
ปะเดี๋ยวเรามีโปรให้ลูกค้าด้วย
มีโปรโมชั่น
เกรด Z ตัวใหม่
จัดไป
จัดโปรงามๆครับช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วด้วย โอเคครับก็เดี๋ยวเรามาสรุปรายละเอียดแล้วก็ราคาอีกทีหนึ่งนะครับก็คือรุ่นปี 2024 ปรับราคาขึ้นจากปี
ได้ ครับ
23 เท่าไหร่ครับ
25,000 บาท
โอเคก็คือจะเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาสรุปราคาก็คืออยู่ที่
ใช่
932,000 บาท
ใช่ครับ
และเกียร์ออโต้เท่าไหร่ครับ
ออโต้จะแพงขึ้นมาจากเกียร์ธรรมดาอีก 35,000
ก็จะเป็น
ถูกต้อง
967 โอเคสีขาวมุกก็คือบวก 7,000 เหมือนเดิมนะครับก็ฝากเจ้าคันนี้ไว้ด้วยนะครับถ้าใครอยากออกรถนะครับโปรออกรถเท่าไหร่ครับตอนนี้
ใช่ครับ ตอนนี้ออกรถอยู่ที่ 59,000 บาท
59,000ก็คือออกได้คันนี้เลยได้ทั้งเกียร์ออโต้แล้วก็เกียร์
ใช่ ได้เลยแบบนี้เลย
manual ได้ทั้งคู่
ได้หมดเลย
หรือใครอยากดูรถก็คือมาที่สาขาพระราม2ที่นี่ได้เลยเราประจำการอยู่ที่นี่
ใช่ครับ ใช่ก็ตอนนี้ก็คือมีรถทยอยเข้ามาเยอะแล้วมีให้ดูหลายๆรุ่น
นะ มาทดลองขับก็ได้
ได้
นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับรอติดตามกันคลิปหน้าว่าจะเป็นรุ่นไหนไว้เจอกันครับ
ครับ